ครับผมสวัสดีอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม ก็ โปรด ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางสล6สูตรชูน10ล่าง6สูตรชูน10ล่าง ก็ แบ่งปัน49นะ49นะ6สูตรนะท่าน49 49วิ่งครบนะ49วิ่งครบ6สูตรนะท่าน1 2 3 4 5 6นะ6สูตรนะ6สูตร ครบ49แนวทางหลัก10ล่าง ก็ขอบคุณจริงๆแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง ใบนี้ก็แบ่งปันนะท่านเด่นล่างแบบ4ตัว ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านนี้ แนวทางนี้แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน2 3 8 9 2 3 8 9นะ แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจด้วยนะ ไปต่อกันครับผมใบนี้10หน่วย วัน10หน่วยล่าง วัน10หน่วยล่าง ดับ2ตัวเหลือ8ตัว ดับ2ตัวเหลือ8ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันดับ6กับ2ดับ6ดับ6แล้วก็ดับ3นะ ดับ6ดับ6ดับ3ก็เหลือ1 2 4 5 7 8 9 0ก็เหลือ8ตัวเป็นแนวทาง ครบ10หน่วยล่าง แนวทางที่แล้วก็ ครบนะท่านผู้ชมนะ59นะท่าน59ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบน2สูตรชูน สูตรที่1กับสูตรที่2ชูน ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน9นะ ชูน9ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็6ผ่าน3ผ่าน3ก็เข้าล่างนะ606ก็ผ่าน867ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวนะวิ่งบนกันล่างด้วย ต่อไปครับท่านผู้ชม ฉายกูร 10ล่าง ชูนนะท่าน10ล่างชูน3สูตรนะ สูตรที่1สูตรที่2 3แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สูตรที่1 0 1 2สูตรที่2 1 3แล้วก็สูตรที่3 2 1 3 8 3สูตรนี้ ชูน1นะท่าน1วิ่งครบนะสูตรที่1 2 3 ส่วน2ก็2 3 2แล้วก็3ชน2สูตรนะ แต่1ชนครบ3สูตร แบ่งปัน1ตัวเดียว แนวทาง10หน่วยล่างชน ขอบคุณจริงๆนะท่านเน้นหลัก10นะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยสุดที่1หลักร้อยสุดที่1แบบ4ตัว ท่านก็ แบ่งปัน อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมในท่านใหม่นี้ครับ8765 8765ในท่านที่แล้วก็หลุดนะ2ครั้งที่แล้วก็หลุด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8765ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันนะต่อไปนะ ท่านนี้เด่นล่าง10หน่วย เด่นล่าง10หน่วย ท่านก็แบ่งปัน2 3 7 8 2 3 7 8 4ตัวครับท่าน แนวทาง10หน่วยล่าง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้หลักร้อย หลักร้อยสูตรที่ 2ท่านก็ แบ่งปัน6ตัว6สูตรนะท่าน แบ่งปันที่80 1781 101781 แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง หลักร้อยนะหลักร้อยสูตรที่2นะ กัณหา โคตรมะนะท่านเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม10ล่าง แบบ3ตัว10ล่างแบบ3ตัวนะ ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็ แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมซูมก่อนนะ ซูมก่อนนะอดีตผ่านไหมเอ่ย10ล่าง ก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ในท่านที่แล้ว ผ่าน อดีตก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน2 3 4 2 3 4แนวทางหลัก สลนะท่าน สล10ล่าง แบบ3ตัวครับท่าน ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหลัก10ล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางด้วยไปต่อการใบนี้ฉายกูร 10ล่างชูน2สูตรนะท่าน10ล่างชูน2สูตรฉายกูรนะ ท่านก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วนะ สูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1 1 3 5 0สูตรที่2 9 1 7 2สรุปแล้ว ชูน1ตัวเดียว ชูน1ตัวเดียวครับท่าน ก็ ตัวต่างก็คือ305กับ972ก็เป็นแนวทางฉายกูร เจ้าของแนวทาง อีกหนึ่งแนวทางหลักสิบล่างชน ต่อไปครับผมใบนี้ การหา แบ่งปันแนวทางเด่นบน แบบ3ตัว ท่านก็ แบ่งปัน653 653แนวทางที่แล้ว875นะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน5ผ่าน5แนวทางใหม่นี้ครับ653แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางเด่นบน ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยไปต่อกันเลยต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน2สูตรไม่ชูนนะท่านผู้ชมนะ ไม่ชูนนะ ก็ สูตรที่1กับสูตรที่2ไม่ชน แนวทาง10หน่วยบนนะเราไปชมอดีตกันบ้าง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ชนก็จับคู่เป็นแนวทาง ก็ แนวทางใหม่นี้ครับ ไม่ชนจับคู่ครับนะ245กับ7890จับคู่27 28 29 20 48 49 48 49 47 40นะ57 59 58นะ58 59 50นะ ก็ กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้นะ อีกหนึ่งแนวทาง2ตัว10หน่วยบุญหรือว่าคู่บุญนะ ขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมโกสัมพีนักคำนวณ ท่านนี้ก็แบ่งปัน ดับสอนอล่าง โกสัมพี แบ่งปันดับ10หน่วยล่างนะ ก็แบ่งปันดับตัวเดียว ดับ0ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ดับ0ตัวเดียวนะ อดีตก็ดับผ่านนะท่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ0ตัวเดียวครับผมยังไงก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ โกสัมพีนักคำนวณดับบนตัวเดียว ดับบนตัวเดียวครับท่าน ใบนี้ก็แนวทางดับ110หน่วยนะแบ่งปันดับ 7 ดับ7ตัวเดียวนะ ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ ก็มีหลุดบ้างแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7นะดับตัวเดียว7ก็ขอบคุณมากครับข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม